สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับ นี่ครับสายดำด้วยครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้เราก็ยังมา ดินแดนนกต่อนกคาลมแล้วก็นกขึ้นเร็วนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมได้ไป3ตัวนะครับ จากตรงนี้นะครับ ตัวแรกที่ขันก็คือ087ที่ติดแล้วคูบนคอนนะครับไอเนี้ย ขันเสียงเต็มแล้วเปิดคาลมแล้วด้วยครับผมส่วนตัวที่2เป็น086ไอ้นี่คือโยนยาวๆยังไม่ได้เปิดคาลมครับ แล้วก็ตัวแรกเป็น085ที่ได้ฝั่งทางนู้นนะครับผม ฟุกมายังไงไม่รู้ครับโยน3คำได้ยินเสียงโยน3คำแล้วเป็น3กุกเต็มแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ2 3หรือเปล่าหรือ3เต็มเลยก็ถือว่าฟุกมากครับ ก็ที่นี่ ตัวแรก3วัน ขันตัวที่2ประมาณ5วัน ตัวที่3นะครับตัวที่ได้ก่อนเพื่อนเลยใช้เวลาประมาณ 7-8 วันครับถือว่า ขันเร็วเอาเรื่องครับผม ส่วนของพี่ดำเพิ่งจับ
ขึ้นกรงครับผมที่ไปอยู่เป็นอาทิตย์นั่นคือไปอยู่ในกรงรวมกันครับผม
ขึ้นก่อน <laughs> ไปอยู่ในกรงรวม แต่ถ้าถามว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อนกฝึกตะลุงนะครับ เนี่ยครับ ก็ทริปที่แล้วได้ไป2แต้มบริเวณข้างในเขาด้วยครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปในเขาครับผม เดี๋ยวผมทะลุเขาไปดูนะครับไม่รู้จะมีนกหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือ 6:35 ครับผม นกเงียบกิ๊บครับผม
ไม่มีนกเสียงนกอะไรสักตัวก็ไม่มี
<laughs> ลมก็ไม่มีแต่แดดเปรี้ยงเลยครับผม
แปลก
แดดเปรี้ยงครับส่วนพี่ดำน่าจะไปตามเสียงโตคาลมเสียงเล็กที่สู้กันหลังดงเนี้ยครับผมเขาว่า จะไปตามอยู่ครับผม แต่ตอนนี้นี่ พเนียดใหม่อาจารย์ดำครับผม เล่นเทนแล้วนะครับผมตอนนี้ รุ่นเทนผมครับผมแล้วก็สองชานกับนกฝึก
เราไม่ใช้กล้องใหญ่แล้วครับผมเพราะว่าต้น
ทำเลไม่ได้
ทำเลไม่ได้ต้นไม้มันเยอะใช้กล้องใหญ่ไม่ได้ก็ไม่จำเป็นเท่าที่ถ่ายให้นกป่ากับนกต่อสู้กันแล้วครับผม
ใช่ ใช่ครับตอนนี้คืออาจจะไม่จำเป็นแล้วก็เลยอาจจะต้อง ใช้เป็นเทนเพราะว่า บอกเลยว่าคนเล่นเยอะแล้วนกมันระแวงครับมันไม่เข้าใกล้ครับ เราเล่น สายภูเขา นกไม่เหยียบครับนกมาสู้แต่ไม่เหยียบเพราะว่ามันระแวง ก็เลยอาจจะเปลี่ยนแผนมาเล่นเป็นเหนเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากล้องใหญ่อาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่ามันมองไม่เห็น คือทำเลมันไม่ได้ครับ
ต่อในเขาต้นไม้มันเยอะนะครับ
ต้นไม้มันเยอะมัน ทำเลไม่ได้ส่วนนี้ อาจารย์ดำก็ไป2ตัวครับผมก็2ตัวอันนั้นเป็นนกฝึกนะครับแต้มที่4แล้วนะครับผมตอนนี้สกอร์รวมนะครับผม ส่วนนี้เป็นเจ้า9ครับอาจารย์ดำก็จะมาในเรื่องของเจ้า2
กับอีเมืองการ
เมืองการครับผมส่วนผมเป้เตรียมเรียบร้อยครับอาจจะเดินทางไกลแล้วครับผมตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศครับผม แดดโอ้โหขึ้นมาแล้วครับผม เนี่ยชัดเจนไม่มีลมนะครับผมมาทริปที่แล้วโอ้โหลมแรงมาก นี่ครับภูเขา นู่นครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับผมวันนี้มาติดตามพวกเราสองคนว่า จะได้ของดีดงนี้หรือเปล่าเพราะว่าพวกเราคุยกันไว้ว่า ครบ10แต้มใครคนหนึ่งครบ10แต้มจะเปลี่ยนหมาย ตอนนี้พี่ดำได้ไป
2 ตัว
2ผมได้ไป3แล้วนะครับผมเหลือ7พี่ดำเหลือ8 <laughs> ใครได้ครบ10ก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวยังไงไปติดตามรับชมวันนี้ครับผมว่าจะโชคดีหรือเปล่าครับผมครับตอนนี้ก็เดินขึ้นมาใส่บนเขานะครับ ได้ยินเสียงขันอยู่ตรงนี้ครับผม เอานกใหม่มาใส่ นะครับตอนนี้ นกต่อกับนกป่าเงียบกันไปหมดเลยครับเมื่อเช้ามานกเงียบนะครับผมส่วนเจ้าก้าวอยู่ข้างล่างนู้นครับ มาเจอคน พี่เขาที่กรีดยางนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้นกน่าจะลงไปกินที่ทุ่งนาครับผมอันนี้ผมอยู่บนภูเขานะครับผม นี่ครับ เสียงนกอยู่บนเขาน้อยมากนะครับไม่เหมือนรอบที่แล้วครับผม นี่ครับแทบไม่ได้ยินเสียงนกเขาเลยครับผม มาเมื่อเช้างงมากครับนกน้อยกว่าเดิม แต่อย่างที่บอกครับช่วงนี้เห็นพี่ที่กรีดยางเขาบอกว่านกน่าจะลงทุ่งนาครับผมไปกินข้าว ดูแดดครับผมภูเขานะครับผม เดินขึ้นมานะครับผม ลึกมากครับผม แล้วก็สูงมากนะครับนี่ครับเดินขึ้นไปบนภูเขาอีกครับผม วันนี้ยังไม่เจอหน้านกเข้าร่วมต้นเลยนะครับผม นกฝึก ก็ขันแล้วก็หยุดไปแล้วครับผม ส่วนเจ้าก้าวนะครับผม ขันแล้วก็หยุดไปแล้วครับไม่มีนกมาโต้ครับผม วันนี้แววจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมารอลุ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ช่วงเวลา 8:15 แล้วนะครับผมแดดข้างล่างนี่เปี้ยงเลยครับ จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับวันนี้กับดินแดง นกต่อ นะครับขึ้นนกขึ้นเร็วนะครับจุดนี้นะครับ นู่นครับเสียงนกป่าอยู่ไกลๆนู่นครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม นกฝึกครับผมเฉลย4ตัวแล้วครับผม ตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงนกป่า อยู่ห่างๆนะครับเจ้าก้าวก็ขันอยู่นู่นครับ นกมีห่างๆนะครับผม นกไม่เยอะเท่าเดิม เริ่มได้ยินเสียงนกป่าแล้วครับ ก่อนหน้านี้นกป่าน้อยมากครับผม นะครับเจ้าก้าวก็โยนอยู่ข้างล่างครับ นกป่าก็อยู่ทางนู้นตัวนึงครับ นู่นครับ อยู่นู่นที่ตัวครับ แต่อยู่ไกลๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เจ้าก้าวก็โต้นกป่าไม่รู้ว่านกป่าจะเข้ามาหรือเปล่า ส่วนนกฝึกก็คันๆหยุดๆอยู่นี่นะครับผมฝึกไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันต่อวันนี้จะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่า นกน่าจะเข้าร่วมต้นเจ้าก้าวครับได้ยินเสียงเจ้าก้าวคูครับผม นกจะเริ่ม มาแล้วนะครับตอนนี้ แต่เจ้าก้าวผมมองไม่เห็นนะครับเจ้าก้าวอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับเจ้าก้าวเรียกอยู่ครับ เดี๋ยวมารอชมว่าเจ้าก้าวจะทำเฉลยได้หรือเปล่าครับ เจ้าก้าวใส่นี่นะครับ นกป่าอยู่นู่นครับ จะมาหากันหรือเปล่าครับ เจ้าก้าวเรียกแล้วครับผม อันนี้ไม้สองแล้วนะครับผม นี่ก็9 โมงจะครึ่งแล้วครับ นกป่าจะมาไหมครับ เมื่อกี้คันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่นี่ครับ เดี๋ยวรอชมไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 10 โมง นะครับเพิ่งเอาเจ้าก้าว ไปใส่ไม้สองอยู่ ข้างในลึกๆนู่นครับ ลมนะครับมีลมนะครับดูครับผม เช้าๆไม่มีครับสายๆมีครับขันอยู่ข้างในเหมือนมีนกเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เงียบแล้วก็หายไปเลยครับผม ดูลมมาเป็น ช่วงจังหวะนะครับผมเนี่ยครับมาเป็นระยะครับผม ตอนนี้ผมลงมาตีนเขาแล้วนะครับ ใส่นกฝึกที่นู่นครับ ทิ้งไว้นู่นเลย นกป่าตอนนี้เงียบหมดเลยนะครับผมไม่รู้ไปไหน นี่ครับผม ตอนนี้อยู่ในดงยางนะครับผม นะครับ ส่วนพี่ดำเมื่อกี้โทรไปคุยนะครับบอกว่ามีเสียงโตเข้ามาแต่ว่าพะเนียดเหมือนคล้ายๆว่า โดนลม เลยหันออกไปที่อื่นครับนกบินเข้าตีลูกพะเนียดครับผม แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาจะแก้มือได้หรือเปล่าเสียงโตของเขานะครับผม ตอนนี้เงียบครับผม แววแห้วมาเยอะแล้วครับวันนี้ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับเมื่อเช้า ไม่ค่อยมีนกเหมือนเดิมครับเปลี่ยนจากเดิมมากเลยครับผม โอ้มาวันนี้เป็นยังไงครับยังไม่รู้เลยครับวันนี้ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมไปเรื่อยๆครับผมนกต่อก็เริ่มหยุดนกป่าก็ไม่มีเสียงครับตอนนี้ เหมือนเจ้าก้าวเจอนกครับ เหมือนเรียกนกห่างๆแต่ ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่านะครับ เสียงเจ้าก้าวเรียกตัวเดียวเลยนะครับ ส่วนนกฝึกอยู่นู่นครับ ขันอยู่นะครับผมขันโยนอยู่ครับ ใส่ทิ้งไว้เลยนะครับผม เมื่อกี้เพิ่งทานข้าวอยู่ตรงนั้นเสร็จ ว่าจะมานอนเล่น <laughs> รอพี่ดำ ตอนนี้ 10:30แล้วนะครับ นี่ครับแต่เหมือนเจ้าก้าวเจอนกแน่นอนครับ นกป่าตรงนี้เหมือนนกรู้ๆนะครับ ไม่เข้าใกล้พะเนียดเลยนะครับ เมื่อเช้าอ่ะเจอ ฟังเสียงจากเจ้าข้าวคูนกน่าจะเข้าใกล้แล้วดีดออกแน่นอนครับ เห็นพะเนียดแล้วดีดหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเจ้าข้าวคูเนี่ยเหมือนนกเข้าใกล้แล้วครับ นกป่าชัวร์แน่นอนครับแต่ว่านกป่าไม่มีเสียง เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเข้าใกล้นกต่อหรือเปล่าครับ แดดบ้างครึ้มบ้างลมบ้างนะครับผม เดี๋ยวนอนเล่นอยู่ที่นี่นะครับผม ก็ กำลังเดินขึ้นไปเก็บเจ้าก้าวนะครับผม โอ้โห ดูครับใส่ไว้ใน ภูเขา นี่ครับ ดงไผ่นะครับผม มีนกเข้ามาใกล้นะครับแต่ว่า โต้ห่างๆครับผม ห่างมาก โอ้ดูครับ การใส่นกแต่ละตัว ใส่แต่ละไม้ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เจ้ากาวอยู่นี่ครับผม ดูครับป่าทึบนะครับผม นี่ครับ มันมีนกมาโต้ห่างๆแล้วก็ไปเลยครับผม นี่ครับบนภูเขานะครับผม โอ้ ลมนะครับ นี่ครับผม ช่วงนี้กินยากครับผมพอลมปุ๊บไม่ได้ยินเสียงนกเลยครับผม ครับเดี๋ยวเก็บเจ้าก้าวก่อนครับผม หลังจากที่เราเก็บเจ้าก้าวไปแล้วนะครับ เราก็เดินขึ้นเขา มาเก็บนกฝึกครับผม เหมือน ได้คูนกป่าอยู่นะครับ คูรอบสองรอบมั้งครับอันนี้ ดูครับ อันนี้ยังถือว่า เดินง่ายนะครับผม นกตอนนี้หายหมดนะครับผม ช่วงนี้ต่อยากครับผม นี่ครับพอดีผ้า พาดไว้ตรงนี้ครับ ครับเดินไปนู่นครับ ต่อบนภูเขาเลยนะครับผม นี่ครับ เดินขึ้นไปครับผม มีนกป่าขันอยู่นะครับไม่เข้าร่วมครับ นู่นครับ นกป่านะครับ นี่ครับเรียกอยู่นี่ครับ นก ฝึกเราอยู่นี่ครับผม โต้กันเองครับ เดินเข้าค่อนข้างลำบากครับก็เลยไม่เข้าครับ จริงๆอยากไปใส่ต้นนู้นมากกว่าครับ แต่รกนะครับผม เนี่ยสู้กันเอง เดี๋ยวเก็บครับผม นี่ครับผม
ได้มาแล้วครับ ได้ข้าวกล่องมากล่องนะ
<laughs> เอาต่อดินมาครับผม มารอบสอง
อันนี้ไม่ใช่นะครับ เอาพะเนียดมาเก็บเมื่อกี้แล้วก็เอาต่อดินไปปุ๊บลองเอาหลักของเขาลองตอกลงไปครับตอกไปเข้าโอ้พอ
โอ้เขาอ่านทำเลเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ลงนกดิน
โอ้ยลุ้นใจจะวายครับเสียงใหญ่
เข้าไปตีที่ไหน
นี่ครับทีแรกอะไอ้กิ่งอย่างนี้นะตรงอย่างเงี้ยพอเริ่มมีลมปุ๊บเอียงท่านี้
นี่ครับ เรียง
แล้วทีเนี้ยกิ่งมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็ตีตรงเนี้ยปับปับปับ
โอ้โหเป็นไงครับเนี่ยขนาดกิ่งแบบ ค้อนพิฆาตสูงขนาดนี้ไม่กระโดดอ่ะ
โอ้ยแล้วเนี่ยกิ่งมันพอมันเฉียงอย่างเงี้ยมันก็อยู่ตรงเนี้ยกระโดดขึ้นตีปั๊บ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 
<laughs> ไงเห็นไหมครับโอ้โห
ไอเราก็ลุ้นมึงโดดตรงนี้บ้างดิโอ้
อยากเจอพะเนียดใบใหม่ไม่ได้
ไอเราก็นั่งลุ้นเนี่ยตีกับ ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงครับผมเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีกระโดดตีกระโดดตีอยู่นี่แหละ
นี่ ดุจัด
โอ้ย มันไม่มีดวงจริงครับลมแล้วกิ่งโยคาครับผมพอมันใส่ปุ๊บมันก็เอ็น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 หนี
บุญ
คราวนี้กิ่งคอนมันก็ อย่างเงี้ย มันก็อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยคอนจับสวยเลยอยู่ใกล้เนี่ย โอ้ยตาย
เหี้ยครับผม เดี๋ยว ไปพักผ่อนกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลา อีก10 นาทีบ่าย 2ครับเพราะว่าหลังจากที่น่าจะช่วงประมาณ10 โมง 10 โมงกว่าครับเราออก จากป่าทางนู้นครับผมไปนั่งเล่นบ้านลุงครับผม บ้านที่ผมเคยซื้อนกครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ที่เรามาจอดนะครับก็มีนกตัวหนึ่งบินมาได้ยินเสียงนกหลังรถเราทะเลาะกันครับผมบินมาเหมือนจะเข้าไปนู่นแล้วก็เงียบครับผมแต่ว่าไม่มีเสียงนกทางนู้น2กุกแกม ทางนี้เป็นเสียง1กุกครับผมแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็มีครับแต่ว่าห่างๆ ครับวันนี้ มาตั้งไกลนี่ครับนี่ครับบินไปแล้วครับ1ตัวนี่บินให้เห็นเลย
แล้ว ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วจะต่อนะบางทีมันไม่สู้นะ
<laughs>
มันบินบินไปงั้นแหละ
บินเฮ้ยเสียงแปลกเสียงแปลกบินมาเจอแล้วก็หนี
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่เห็นแล้วมันจะสู้นะครับผมมันเหมือนไอ้พวกรางวัลตื่นเต้น
<laughs> รางวัลไปใส่แล้วตื่นเต้นเลยมากระโดดให้กระโดด
พอได้ใส่
<laughs> แต่ว่าเมื่อเช้าพี่ดำ ได้ลุ้น แต่ว่าสำหรับผม นั่งไกลนกต่อเกินครับไม่รู้ว่าเจ้าก้าวคูนกระยะขนาดไหนแต่ปกติคือเจ้าก้าวถ้าคูนกจะเข้าใกล้ครับ แต่ก็เหมือนคูสักพักหนึ่งนกป่าน่าจะดีดออกไปอยู่สักพักโต้กันอยู่ครับผม คือได้รางวัลปลอบใจ <laughs> รางวัลตื่นเต้นนิดหน่อย
สองไม้เลย
<laughs> สองสาย มาตั้งไกลมาเปลี่ยนที่นอนนอน ที่ปั๊ม นอนที่นอนนุ่มๆไม่ชอบครับ ไม่ชอบนอนในรถ <laughs> เล่นทั้งสองไม้ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ 3 ทุ่ม ไหมครับขับมานอนพักผ่อน แต่วันนี้ก็ นกไม่เหมือนเดิม มารอบที่แล้วนกเยอะถ้ารอบที่แล้วอ่ะวันสุดท้ายอ่ะ นะครับเล่นทั้งวันเนี่ยน่าจะสนุกแต่ว่ามารอบนี้คือนกเปลี่ยนไปเยอะครับเพราะว่าผมถามพี่ที่เอามากรีดยางเขาบอกว่านกช่วงนี้ ไปลงหากินข้าวตามนาข้าวครับผม ก็อาจจะเหลือเฉพาะลูกนกหรือว่ายังไม่กล้าบินไกลที่อยู่ยังอยู่บริเวณเขา ผมก็ว่าแล้วว่าทำไมนกมันเหมือน ไม่ค่อยมีครับนกมันน้อยมันห่างกว่าเดิมครับมันไม่โต้ไม่ได้ลั่นเหมือนเดิม สำหรับพี่ดำก็
รางวัลตื่นเต้น
รางวัลตื่นเต้นและอีกอย่างเดินกว่าจะใส่ไม้แรกได้ล่อไป
เป็นชั่วโมงครับชั่วโมงพูดง่ายๆอ่ะเดินตั้งแต่ก่อน7 โมงอ่ะไปที่8 โมงกว่า
คือมันไม่มีนกเนาะ
ไอ้ที่ใส่นี่คือไม่รู้จะไปตรงไหนกูใส่มั่วๆไปงั้นนะครับ
คือเสียงนกเงียบครับเงียบเงียบเพราะปกติมาปุ๊บ เช้าเนี่ยได้ยินเสียงนกต่อหรือนกเราหลังรถเนี่ยมันจะลั่นเลยแต่ตอนนี้คือไม่มี
แปลก
เงียบจริงๆแปลกจริงแสดงว่ามาแต่ละรอบไม่เหมือนกันครับผมเดี๋ยวรอบหน้านะครับพวกผมก็ต้องมาที่นี่เหมือนเดิมเพราะว่า นกที่ผมได้ไปผมรู้สึกว่าโอเคครับขึ้นเร็วขึ้นเร็ว รู้สึกว่าขึ้นเร็วแล้วก็อีกอย่าง มีลุ้น3กุกเต็มด้วย1ตัวครับผมแต่อีกตัวนึงเปิดคารมมาแล้ว ได้มา3วันขันเสียงเต็มเปิดคารมเรียกคำคูคำเลยครับอีกตัวหนึ่งก็ขัน1กุกยาวไปแล้วแต่ว่าเสียงยังไม่เต็ม ส่วนตัวที่3ที่ขัน3กุก ผมได้เห็นเสียงขันนะครับ3กุก3คำแต่ไม่รู้ว่าจะเป็น3กุกเต็มหรือเปล่า ซึ่งเข้าไปคุยกับตาลุงตาลุงบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมี3กุกเต็มอยู่1ตัวแล้วก็จุดนั้นจะมี2 3 1ตัว แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้เป็นตัวไหนเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันเรื่อยๆครับผมว่าตัวนี้มันจะ3เต็มหรือ2 3นะครับสำหรับวันนี้พวกผม2คนต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาดู EP หน้าเราต้องมาที่นี่อีกแน่นอน ได้ไม่ได้เราก็ต้องมาครับผมสำหรับ EP นี้ไปกันครับผมสวัสดีครับ